ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมยาวช้า คันหนังศีรษะนะคะ นี่เลยค่ะ แยมแนะนำตัวนี้เลยนะคะ แฮร์โทนิค Extra ลีกาโน่ ค่ะ ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องลดรังแคนะคะ ลดอาการคันหนังศีรษะ ลดผมร่วงค่ะ แล้วก็ยังช่วยสร้างให้ผมขึ้นใหม่อีกด้วยนะคะ ด้วยคุณสมบัติจากพืชตระกูลลูพินัสค่ะ ช่วยให้กระตุ้นผมให้ขึ้นงอกใหม่นะคะ แล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมอีกด้วยค่ะ
วิธีใช้ แฮร์โทนิค Extra ลีกาโน่ ตัวนี้นะคะ แค่ฉีดพ่นบริเวณหนังศีรษะวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เช้าก่อนนอนหรือตามต้องการ สิ่งสำคัญให้ทาต่อเนื่องติดต่อกันทุกวัน เส้นผมจะขึ้นเป็นไรบางๆก่อน ให้ใช้ต่อเนื่องจนกว่ารากผมจะแข็งแรงยาวและหนาขึ้น นวดเบาๆนะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใต้ผิวหนัง อันเป็นผลให้รากผมไม่ขาดสารอาหาร และไม่ขาดออกซิเจน สร้างสมดุลของฮอร์โมนเมื่อใช้เป็นประจำ เส้นผมจะดูมีชีวิตชีวาแข็งแรงมีน้ำหนัก ปัญหาการหลุดร่วงลดลงด้วยค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ ผมของเราก็จะเงางามค่ะ ดกดำไม่ร่วงและยังแถมยาวไวอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าถูกมากนะคะ รีบไปตามรีบไปใช้กันเลยนะคะ มีอย.จดแจ้งนะคะ ตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แฮร์โทนิค Extra ลีกาโน่ นะคะ วันนี้แยมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย